แต่ถ้าป่วยไปคงอยากจะไปหาหมอคนนี้กันค่ะก็คือคุณหมอเจมส์มานะคะ,ะจากละครเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษคะ่ะมารับบทเป็นคุณหนกและบทเป็นคุณหมอนะคะส่วนฉากนี้ที่จะให้ชมกันเนี่ยไม่ได้ง่ายเลย<ะ>เพราะต้องสาธิตการล้างไตให้กับผู้ป่วยด้วยไปดูลีลาคุณหมอคนนี้กันค่ะ เป็นครั้งแรกสําหรับพระเอกหนุ่มเจมมาที่ต้องสวมบทบาทการเป็นคุณหมอเต็มตัวในละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษซึ่งงานนี้เจมที่รับบ,บทหมอสัตวัต์ก็ต้องมาเข้าฉากเพื่อสอนคนไขใ้ให้รู้จักวิธีการล้างไตด้วยตัวเองโดยมีนางเอกสาวคิมเบอรี่ที่รับ,บบทอนุสยาภรรยาของหมอสตวรต,ตามมาป่วนสามีถึงโรงพยาบาลค่ะ งานนี้หมอเจมจึงถือโอกาสแกล้งสาวคิมกลับโดยจับเป็นตัวช่วยเพื่สาธิตวิธีล้างไตให้คนไข้ดูซึ่งก่อนถ่ายทําฉากนี้เจมก็ต้องไปศึกษาและคอยแอบจำบุคลิกของคุณหมอตามโรงพยาบาลต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมสําหรับการเข้าฉากและการรับบทบาทเป็นคุณหมอในละครเรื่องนี้่เจมตั้งแต่ก่อนเปิดกล้องแล้วก็คือทำกันบ้านมาไปโรงพยาบาล,ล,าบาลมาไป,ลไปศึกษา,าว่าโรงพยาบาล โรงพยาบาลรัฐเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็คุณหมอปัจจุบันเป็นยังไงบ้างเราก็พยายามจำคาแรคเตอร์ของคุณหมอปัจจุบันที่อายุใกล้ๆกับเราอะครับที่เป็นอาจารย์หมอด้วยนํามาใช้นี่น่าจะเป็นฉากหมอที่หมอที่สุดเนะเาะสำหรับผมคือเกือบยากที่สุดพูดเยอะพูดเยอะที่สุดในพูดในสิ่งที่มันเป็นแฟกต์และเป็นเป็นข้อมูลจริงด้วยครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่เราต้องทำกันบ้านกันมาค้างจะเยอะไม่ว่าจะเป็นผมพี่แอนพี่โอทีมอาร์ททุกคนต้องช่วยกันทำน <ะ S 2> ทีฉากนี้เราก็เลยเหมือนเอาคืนครับมาเป็นหนูทดลองเราก็เลย จับกจนเลยจับท้องทํานูน่นทํานี่ที่เราไม่เคยทํามาก่อนล้างมือล้างมือใช่<อ>แล้วก็นแต่ของผม,<ะ>ผมที่ผมรู้สึกว่าให้ความรู้กับผมเยอะมากครับแล้วก็ผมก็หวังว่าการบ้านที่พวกเราทุกคนได้ทํากันมาจะทําให้คนดูดูแล้วสนุกฟินแล้วก็ได้ความรู้ด้วยครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่ให้ความรู้บวกกับความกุ๊กกิ๊กน่ารักของคู่พระนางในละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษซึ่งตอนนี้ก็ปิดกล้องถ่ายทำกันเรียบร้อยแล้วค่ะนัดวรัญญาไมหิติรายงาน เป็นการล้างไตที่ฟินมากเลยนะคะย <c oughs> ังไงคะออร่าคุณหมอเจมส์มาเมื่อกี้ติดใจอยากล้างมือไม่ได้ล้างไตแต่ล้างมือค่ะ